ซื้อแพะยังไงไม่ให้ถูกหลอก แล้วก็จะไม่ผิดหวังนะครับ ทางชีลองฟาร์มก็ขอแชร์ประสบการณ์ในการซื้อแพะเข้ามาเลี้ยงครับ ทางเราซื้อแพะมาหลายรุ่นหลายหลายครั้งแล้วครับว่าการซื้อแพะนั้นเราก็สั่งซื้อผ่านออนไลน์ โดยเฉพาะผ่าน เฟซบุ๊ก ครับ กลุ่มซื้อขายแพะแกะเข้ามา ก็จะมีการโชว์รูปภาพ โชว์วิดีโอด้วยว่า แพะแม่พันธุ์ตัวนี้จำนวนกี่ตัว ราคาเท่าไหร่ พร้อมส่งรูปส่งวิดีโอมาให้ดูด้วยว่า แพะสายพันธุ์นี้เราจะเลือก ส่วนมากทางเราจะเลือกแพะพันธุ์บอลลูกผสมคือตัวสีขาวหัวสีแดงหรือว่าหัวสีน้ำตาลครับ สั่งมาสมมติว่าสั่งมาเก้าตัวกันในราคาจำนวนหนึ่ง เมื่อครบกำหนดแล้วเขาก็จะสั่งครับ สั่งให้รถเข้ามาส่งหรือรถรับจ้างส่ง มาส่งที่ฟาร์มของเรา เมื่อมาส่งแล้วครับก็จะปรากฏว่าจะมีการยัดไส้โดยเราสั่งซื้อแพะพันธุ์บอลลูกผสมหัวสีน้ำตาลตัวสีขาวมา แต่ก็จะยัดไส้ด้วยแพะพันธุ์ต่างๆครับ จะเป็นพันธุ์แองโกตัวสีดำหรือว่าพันธุ์ซาแนนตัวขาวล้วนก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นกลโกงของพ่อค้าที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับ เมื่อตกลงราคาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำรถของเราโดยเฉพาะรถปิกอัพนะครับ มีหลังคาหรือไม่มีหลังคาก็ได้นะครับ เอาไปบรรทุกแพะไปบ้านเราเลยก็ได้ หรือจะให้รถรับจ้างส่งไปยังคอกยังฟาร์มเราเองก็ได้นะครับ เพราะว่าป้องกันการหลอกลวงว่าการเอาแพะไปยัดใส่ครับ ยัดใส่ไม่ตรงตามที่เรากำหนดครับ หรือว่าตรงตามที่เราซื้อครับ อย่างนี้ครับเราทางชีลองฟาร์มก็เจอมาเรื่อยครับ ก็แนะนำให้มาซื้อที่คอกที่ฟาร์มเองพูดคุยราคา หรือว่าดูตัวจริงเลยว่าตัวตัวนี้ราคานี้คุยราคาตกลงกันแล้ว เราก็นำรถมารับไปเลยครับ หรือว่าจะจ้างรถไปส่งถึงที่ อันนี้ก็ดีสุดครับ เพราะว่าเพราะว่าป้องกันการกลโกงของพ่อค้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ถูกโกงนะครับ หรือว่าถูกหลอกจากพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของฟาร์มอื่นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ